ใครคิดว่าอาชีพข้าราชการมั่นคงบ้าง มั่นคงจริงดิ มั่นคงอยู่กับสหกรณ์ไง มั่นคงก็ตรงที่เงินเดือนออกตรงทุกเดือน มีบำเหน็จบำนาญ มีสวัสดิการ แต่ถ้าขยันใช้มากกว่าขยันเก็บ ความมั่นคงที่ว่าก็คือจนมั่นคงแน่นอน การวางแผนการเงินและวินัยทางการเงินมีความสำคัญกับทุกอาชีพ ถ้าอยากเป็นข้าราชการที่มั่นคงจริงๆ หนึ่ง ต้องไม่ผิดวินัยไม่ผิดกติกา สอง upskill ต่อเนื่องจะได้เลื่อนขั้นไวๆ สาม วางแผนการเก็บการออมการลงทุนตั้งแต่ต้น อย่ารอให้ใกล้เกษียณแล้วเพิ่งมาวางแผน สี่ หารายได้เสริมแบบสุจริต ย้ำว่าต้องเป็นรายได้เสริมที่สุจริต ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การค้าขาย หรือจะเป็นครีเอเตอร์ก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยค่ะ แต่ที่สำคัญจะต้องสุจริต ไม่รับสินบนและไม่ประพฤติมิชอบในหน้าที่ราชการนะคะ ยังไงก็ถ้าอยากฟังคอนเทนต์สาระดีๆแบบนี้จากปลัดไผ่นะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ปลัดไผ่ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ค่ะ อาชีพข้าราชการมั่นคงจริง แต่มั่นใจได้เลยว่าไม่รวยแน่